โอ้ยกงตามผมงิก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 เลย นะครับ แข็งแรงมากเนาะ ข้างหน้านะครับ แหมตัวสุดกับข้าวนะครับ นี่นะครับมาด้วยกันนะครับผมด้วยค่อยๆกันนะครับความเร็วก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับผมแล้วกงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดห้าแล้ววะโอ้ยตอนนั้นถามกงเจ็ดสามอยู่เลย <laughs> เออเนาะครับ จุดหมายเราคือทางนู้นนะฮะโอ้โหภูเขาตรงนู้นเนาะสะพานแหลมสิงห์นะครับ เช้านี้นะครับ go to แหลมสิงห์นะครับผมนี่นะ ตรงนี้ข้างๆผมเนี่ยนะสามคัน นะครับผมนู่นแล้วก็มีข้างหลังนู่นอีกเอ้ยไม่ใช่ข้างหน้านู่นอีกนะฮะสองคันอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ เออ ท้องฟ้าจะเต็มใจหรือเปล่าเนาะ ฟ้าฝนนะฮะ โอเค ตกก็เปียกคิดอะไรมากเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เอ่อ เข้ามาเขตจันทบุรีแล้วนะครับผมคือข้ามสะพานท่าจอดเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ข้างหน้านะครับ แอบตัวสุดกับข้าวนะครับ นะเห็นไหม มีแขวนอยู่ข้างตัวด้วยนะครับกลัวอดนะฮะกลัวอด ตอนนี้ก็ มาถึงเขตไหนแล้วเนี่ย จะเข้าเขตหนองละหารแล้ว นะครับอีกไม่กี่โลก็เข้าแล้วเนาะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนะฮะนี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่น่าตกนะครับวันนี้ หรือว่าไม่น่าตกตอนเช้าก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆของเรานี่แหละเนาะนะครับมาด้วยกันนะครับผมด้วยค่อยๆกันนะครับความเร็วก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผมแค่นี้พอนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับแล้วกลุ่มของผมเนี่ยนะที่มาวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเอ่อ กงท่านหนึ่งนะครับที่มาด้วยเนาะก็อายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู นะครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยนะเขามากับเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านบ่อเนาะ เออเมื่อกี้ผมบอกตำแหน่งผิดนะครับว่าจะเข้าหนองทหารนะยังไปถึงหนองทหารเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อยนะฮะ ต้องปรับตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วกงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดห้าแล้ววะโอ้ยตอนนั้นถามกงเจ็ดสามอยู่เลย <laughs> เออเนาะ ตั้งแต่โควิดด้วยอะไรด้วยนะกงเนาะ เออ อายุเจ็ดห้าครับ อ่า อืม อายุไม่สำคัญนะโกงเนาะแรงขาล้วนๆเนาะ <laughs> เออ เออ ตอนนี้นะครับก็เข้าเขตวังสับปะรดแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผมรถก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะทางนี้ก็คือแบบว่าเออ เป็นทางตรงอ่ะเนาะเออสัญจรค่อนข้างเยอะ นะครับแต่นี่มาขนาดมาตอนเช้านะ อ่าถ้าสายวันนี้ก็รถก็พึมเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเราก็ มาเข้าเขตขลุงกันแล้ว นะครับ โอ้ตั้งแต่ที่มาเนี่ยนะโอ้โห ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ ข้างด้านซ้ายมือผมอีกเหมือนกันนะครับอ้าวเจอเพื่อนร่วมทางอีกนะครับ อยู่ข้างหน้านู้นนะ โอ้เดี๋ยวดูดิ เนี่ยนะผมมาตั้งหลายโลแล้วนะครับผมเห็นแบบนี้ตลอดเลย นะครับมังคุดหมอนทองอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นทุเรียนเนี่ยนะ เต็มเลยนะครับของฝากเนาะเออ สวัสดีครับไปไหนครับ
ไปถึงที่ครับ
ฮะหนองเชื่อมอ๋อทางเดียวกันเลยเดี๋ยวจะไปแหลมสิงห์อ่าเนี่ยป้าแต่ค่อยๆไปด้วยกัน
ไปก่อนนะ
<laughs>
ลูกแก่แล้ว
โอ้ยนู่นนู่นนู่นไม่ใช่ลุงแก่แล้วข้างหลังนู่นเห็นไหมเจ็ดสิบหกอีกคนไง หน้าข้างหลังน่ะ อ่า
ไปไหนก็มาล่ะ
ครับ
ไปไหนก็มา
อ๋อก็กำลังจะไปแหลมสิงห์เนี่ยนะครับมาจากตราด อ่าเจอกันนะทักทายนะโอ้ยระวังรถระวังรถหน้าหลังเลย โอ้โห ดูดิ เต็มเลยนะฮะ ขายทุเรียนมังคุดข้างทางเนี่ยนะครับเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เข้ามาทางหนองขอดนะครับไม่ได้เลี้ยวไอ้ช่องที่มันเลี้ยวไปทางเอ่อแหลมสิงห์โดยตรงนะครับผมก็เหมือนว่าพาเราทุลัดอ้อมนิดนึงนะพาเที่ยวไปในตัวนะฮะ ครับสองข้างทางโอ้โหมังคุดล้วนๆนะครับ ครับผม โอ้ยผมตามผมงิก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 เลยนะครับ แข็งแรงมากเนาะ เออ ความเร็วก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับก็ไปกันเรื่อยๆนะครับผมเอาเท่าที่ ไหวกันนะครับเพราะว่าทางมันไกลเนาะ นี่แวะกินข้าวกันนะฮะ ตอนนี้นะครับก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับไปเดี๋ยวก็เดินทางต่อนะฮะ เส้นทางต่อไปก็ออกทางท่าใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็อยู่ในสายเอ่ออะไรนะ ทางที่ไปอู่ต่อเรือพระเจ้าตากเนี่ยนะครับผมสองข้างทางเนี่ยนะโอ้โหมีแต่ป่ามะม่วงทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็ทางดีด้วยนะฮะ นี่นะ ร่มรื่นนะครับร่มรื่น ครับ จุดหมายเราคือทางนู้นนะฮะโอ้โหภูเขาตรงนู้นเนาะสะพานแหลมสิงห์นะครับ ใกล้ถึงฝันแล้วนะครับ มันก็ยังวนอีกไกลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่เห็นแล้วว่าเออเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้านี่แหละเนาะ ใกล้ถึงฝันแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะก็มีไข่มาวางแก้บนกัน นะครับผมแล้วก็มีเอ่อเป็นรูปปั้นไก่เนาะเอามาแก้บนกันบ้างนะครับมาถวายท่านบ้าง นะครับเออ ส่วนผมก็ หาตู้ทำบุญก่อนนะครับ นี่ไงร่วม บูรณะซ่อมแซมพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน นะฮะแล้วก็ทำตามที่เรามี เนาะมีกำลังทำนะครับการทำบุญไม่จำเป็นที่ ต้องเยอะนะฮะเนี่ยผมอ่า นี่แหละ นี่นะครับแล้วก็มีพวก อะไรเนี่ยพลอยเหรอ อ่า สนใจอันไหนลุง สนใจอันไหน
ของดีๆนะ
สวยๆทั้งนั้นเลย อืมโห ดูดิฮะเนี่ย สวยเนาะ หนึ่งครับ
ดอกไม้นะคะชุดละสามสิบพร้อมธูปจ้ะ
เนี่ย ดอกเดี๋ยวนะดอกไม้ชุดละสามสิบบาทอันนี้พร้อมทูบเลยใช่ไหมครับเอาชุดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ครับผม
พี่แลกตังค์หรือเปล่า
เอ่อ น่าจะมีนะครับ
ค่ะใส่ถังเองเลยจ้ะพี่ทางนั้น
นี่ ครับ ลุงมีเปล่า วางกล้องก่อน ครับผม
ค่ะพี่
นี่นะมีดอกไม้ไหว้แล้วนะครับ แล้วก็ไปกันต่อ ไปจุดตรงไหนเนี่ยนี่นะ มาไหว้ขอพรกัน นะครับ นี้เนี่ยนะก็ได้ขึ้นไปไหว้ขอพรข้างบนนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ เดินทางกันต่อนะครับผมยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ จุดหมายปลายทางของผมวันนี้ก็คืออ่าสะพานแหลมสิงห์นะครับเสร็จจากสะพานแหลมสิงห์อันนี้ก็มุ่งหน้ากลับบ้านที่ตาก นะครับผม แต่นี่คือไม้อะไรครับเนี่ย ยาวมากใหญ่ด้วย นี่นะครับเราต้องถามคุณลุงนี่นะครับกำลังเฉามะพร้าวเลย นะฮะ สวัสดีครับ นี่นะครับเขาเรียกไม้อะไรเอ่ย ตอนนี้เหรออ๋อสวัสดีครับพี่ ตรงนี้เนี่ยครับเขาเรียกไม้อะไรเหรอครับเนี่ย ใช่ต้นตะเคียนทองหรือเปล่าครับใช่ตัวเดียวกันไหม
เอ่อไม้ตะเคียนที่สันนิษฐานว่าพ่อตากจะนำมาต่อเรือแต่ยังไม่ต่อเรือออกรบก่อนจ้ะ
อ๋อครับ
เป็นหลักฐานให้เห็นนะคะ
อืมครับครับ นี่นะครับโอ้โหเรือรบ นะครับที่ใช้ในสมัยก่อนเนาะ เทียบท่าอยู่ตรงนี้นะครับ ใหญ่มากนะ ห้ามขึ้น นี่นะครับผมก็อยู่ที่เอ่อคลองภักดีลำไพ นะครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝนก็ตกทางนู้นนะฮะส่วนแดดตรงนี้ก็ร้อนนะครับตรงที่ผมยืนตรงนี้นะ เออเนาะ ถ้ามาตอนช่วงเย็นๆเนี่ยจะดีมากๆเลย นะครับแล้วก็แค่มามาอาศัยร่มเขาก่อนเนาะคราวนี้ก็เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เดินทางกันไปต่อเนาะได้พักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะอันนี้ก็เดินทางกันต่อนะครับไปหาน้ำกินกันก่อนเนาะข้างหลังก็ตามกันด็อกแดกด็อกแดก วันนี้คงไม่ได้ไปแหลมสิงห์นะลุงเนาะ ไม่ได้ไปแหลมสิงห์แล้วแวะน้ำตกคิ้วก็ได้ ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางกลับตราดนะครับโอ้โหข้างหน้านู่นนะฝนตกแล้ว นะครับผมเดี๋ยวต้องหาที่พักก่อน นะครับ ไปอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับ อันตรายนะฮะ นี่นะครับผมก็ พักรอเอ่อกลุ่มของผมอยู่นะฮะ นี่นี่ผมให้ดูตกเนาะเขาก็ค่อยๆปั่นมากันนะครับ แต่ว่าเป็นเสือภูเขาไม่รู้นะจะรออะไรนะครับเหมือนว่ากลัวเลอะมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาอย่างนี้เราก็ต้องรอกันอยู่ดีนะครับผม นะ ตอนนี้ก็กำลังกลับตราดนะครับ เออ จอดรอก่อน ตอนนี้นะครับผมมาแวะกินข้าวที่พิ้วนะฮะ ข้าวมันไก่นะครับ สั่งพิเศษเลยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราก็โซยกันต่อนะฮะกินเสร็จจะได้ไปกันต่อ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมรอจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านกันยาวๆเลยนะฮะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง
ตราดแล้ว นะครับ
YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับ สวัสดีครับ